สวัสดีครับ มื้อนี้ ผม บ่มี ทางไป เลยมา รีวิวหนอง อีสานเขียวครับ เนื้อที่ก็ประมาณ สิบกว่าไร่นี่แหละครับ เนื้อที่ กว้างเติบครับ พอแล้วครับ บางปีเขาเจ้าก็ลง จับปลาการกุศลกันครับ บางปีก็บ่ได้ลง นี่แหละครับหนอง พูนแหละครับ ระยะก็ไกล พอสมควรอยู่ครับ ระยะก็ได้ นี่แหละครับความกว้าง พูดแล้วครับ สุด ลูหูลูตาพุ่นละ หน้าที่ ก็ได้ นี่แหละครับ เนื้อที่ ปลาก็ปล่อยอยู่ดอกครับบางปี ปลาธรรมชาติก็มีปลาเลี้ยงก็มีครับ ปลานิลปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์ นะครับ เนื้อที่ ทางพ้นก็มีบันไดทางลงครับ อันนี้ก็บันไดทางลงคือกันครับ แล้วก็ใส่ประปาพร้อมครับนี่ ใส่ประปาอยู่นี่ตลอดปี แล้วทั้ง เหนือพุ่นก็มีครับหนองหนึ่ง เป็นหนองประมงครับ ทางเทิง เกือบสิบไร่คือกันหนองนั้นก็ได้ครับ ปล่อยปลาลงป่าทุก แทบทุกปีละ อยู่หนองนั้นก็ได้ รอบๆนี่ก็มีแต่ต้นผักขี้เหล็กครับ ผักขี้เหล็ก กำลังเป็นดอกครับนะ รอบหนองเลยล่ะครับผักขี้เหล็ก มันไผอยากก็มาเก็บเอา แต่ว่าต้น นั่นแน่ บ่ได้ตัดแต่งกิ่งมันยอดมันก็บ่ค่อยหลาย แต่ว่าสัตว์นั่นก็ยามมีก็โพดคือกันครับ เอาต้นเดียวหาบนี้บ่เบิดพุ่นล่ะครับ ผักขี้เหล็กก็ได้ ปลาครับ หลายดอกครับ ถ้าลง แต่ละปีก็ได้ ก็พอได้อยู่ สมกับราคาบัตร บางปีก็บัตรละร้อยครับ บ่เกินหันดอก คันน้ำเลิกคิดดีกัน บ่ได้ลงหลายปีก็ ร้อยห้าสิบ เทิงแพเทิงหยังครับ พวกแพพวกเรือนี่ บวก ครับปลาบ่อน สันสะดุ้งก็ ห้าสิบ แหห้าสิบ หรือสะดุ้งร้อยแหก็ร้อยจั่งซี้ ตามฟังเลยครับ กับหม้องที่เดินไปได้คันน้ำตื้น น้ำเลิกก็ อีกกรณีหนึ่งครับ นี่ครับ นี่นะครับ ลองก็ได้ นั่นก็ดอนปูตาครับ ดอนปูตา เข้าไปบ่ได้ครับหก ปลาทึบ เข้าไป แทบได้คานแล้วครับเก่งกว่าเขาดงดิบ ดอนปูตา แต่ว่ากับพ่อเขาได้อยู่ครับ ซุ้มข้าเจ้าเข้าไปก็ซุ้มยาคูซุ้ม ไม่ออกพอออกไป อยู่ครับมีทางเข้าไปอยู่ เขาดอนเจ้าปู ก็ว่าได้ ครับ ต้นไม้เข้าไปแล้ว ใหญ่ครับ สูง ครับมีนกมาลงมากินน้ำ ครับนก ไปลงมากินน้ำ ไปใช้บ่ได้ครับ ยาก แต่ทางสิไป ไปได้ มาญาติมาถือกักโตแล้วครับ แล้ว เพื่อจะได้เข้าบ้านสิบสี่มื้อครับ แต่ว่าไปได้มาได้อยู่ดอกช่วงนี้มันบ่ค่อยมี แถวโซนอีสาน โควิดก็ได้ แต่อยู่ในเมืองพุ่นละที่ข่าวๆกัน เศรษฐกิจก็ร่อยหรอ ปีนี้อ้อยก็บ่ค่อยมีตัด ตัดเดือนเดียวก็เบิดแล้วครับ อ้อยก็ได้ มันก็ขุดปะปายไป ให้มันก็ได้ นี่แหละครับ ลงมาซบหนองจั่งซี้ เย็นเย็นห่มเย็นเย็นครับ ชมป่าบอนไป บ่ได้คิดหยังมากมาย อยู่บ้านก็ปลอดภัย จั่งหนึ่งครับ ชีวิตของคนอีสานแบบนี้แหละครับ อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาไปเรื่อยๆแต่ละมื้อแต่ละเว็น เข้าบ้านออกทุ่งออกไร่หมดเท่านั้นล่ะครับ บางครั้งก็ขึ้นเขา ลงห้วย กลางคืนนอนๆจั่งซี้ก็ไปหาไต่เขียดไต่หยังไปครับ เลาะห้วย ขึ้นภูก็หาเก็บผักหวาน ขุดเบ้าไปจั่งซั้นล่ะครับยามนี้ แต่ว่างัวควายก็บ่ค่อยหลายครับ อยากหายากอยู่เบ้าก็ได้ โซนนี้มันหายากงัวควาย หาอยู่หากินก็ยากอะครับ แถวอีสาน แต่ว่าโซนเฉพาะบ้านผมล่ะครับ ที่หากินยาก ทางอื่นนั่นก็พอได้อยู่ครับ ทั้งน้ำทั้งในพู้นล่ะครับ หากินง่ายอยู่ หาหนูหาหยังก็พอได้อยู่ทางน้ำ แต่ว่าทางบ้านผมทางเขานี่ หากินยากแล้วครับช่วงนี้บ่มีหยัง เขาก็เขาแบบที่ว่าเป็นป่าชุมชนเฉยๆ ป่าไม้ชุมชนนะครับ เห็นก็ได้ เก็บผักหวานก็เพื่อสิได้ ยามใบไม้หล่นมันก็ คือเว้าหั่นล่ะ บ่มีร่มมีเงา เหลียวเบิ่งปลายไม้บ่มีใบไม้จักใบพู้นละ ไผไปแต่ละเทื่อนี่ก็โอ้ ได้คลานมาพู้นล่ะครับ เมื่อย ร่างกายบ่แข็งแรงอีหลีไปบ่ได้แล้ว ขึ้นภูขึ้นเขาก็ได้ มาหานั่งเล่นเลาะริมน้ำริมใน ไปจั่งซี้ล่ะครับแต่ละมื้อ นี่ก็ได้ ถ่ายดูก็บ่ได้ครับ ย้านผู้ชมเบื่อ ถ่ายก็ได้ ว่า พาเบิ่งแต่หม้องเก่าปะวะ หม้องใหม่ก็มันบ่หลายนี่แหละครับ หม้องใหม่ก็ได้ หนองก็มีแต่หนองน้อยๆแน่ๆหนองตามไร่ตามนาไป มันก็บ่เป็นตาไปถ่าย ไผมัก คลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ กดติดตามแหน่ครับ เดี๋ยวจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ไปเรื่อยๆครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ผม ขอจบไว้ ส่ำนี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ พี่น้อง สุผู้สุคนก็ได้ ผู้มักสันโดษ อยู่ในเมืองวุ่นวาย ก็อยู่แบบ จั่งซี้สบายครับ ตามหนองน้ำไปตามไร่ตามนาตามห้วยตามหนองไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ ข้างหลังผมนี่ก็เป็น สางข้าวประปา นะครับ ด้านหลัง ขอบคุณครับ